ธุรกิจกิจการต่างๆของเขาหมด แต่ประชาชนในกัมพูชาไม่รู้ว่า ทำไมผู้นำเขารวยอย่างนั้นเขาเขาเอามาจากไหน ผู้นำผู้นำในประเทศไทยก็รวยนะก็มีเป็นหมื่นล้านแสนล้านนาฬิกาเป็นร้อยล้านเหมือนกันแต่ประเทศไทยก็ยากจนเหมือนกันก็ไม่ต่างอะไรกัมพูชาอาจจะดีกว่าหน่อย นะรวยครับ นะอย่างท่านนายกแพทองธารนี่เมื่อวานนี้รองเท้าผ้าใบคู่ละเกือบสี่หมื่น มีแสงระยิบระยับอะไรด้วยเสื้อผ้าตัวเป็นแสนต้มหูนาฬิการวยครับ นะแต่คนในประเทศชาติของของเราก็ไม่มีจะกิน แทบจะนอนข้างถนนก็อะไรต่างๆโดนยึดบ้านยึดช่องกันไปนะครับคนก็ยากจนและเมื่อวานนี้นายกแพทองธารไปตรวจ ไปดูด่านดูอะไรแถวสุรินทร์หรืออะไรนะก็ปรากฏว่าบังก้งบังเกอร์อะไรต่างๆชาวบ้านช่วยเหลือบริจาคกันเองครับ นายกก็เลยถามเอาไม่ไม่ของงบขออะไรจากมหาดไทยเนี่ย เนี่ยผมว่างบเงบแม่งก็คงไม่มีอะไรเหลือแล้ว นะเอ่อดูดกันดูดกันหมดนะเหมือนแท่งไอติมอ่ะ ชาวบ้านก็ช่วยเหลือกันเองผมฟังข่าวแล้วผมก็สมเพชเวทนารัฐบาลไทยยังไง นะครับชาวบ้านก็ช่วยเหลือกันเองบังก้งบังเกอร์ที่หลบภัยหลุมหลบภัยบริจาคกันเองครับ คือประเทศไทยเดี๋ยวนี้มันต้องดูแลกันเองไปหวังรัฐบาลอะไร นะอืมนะกว่าจะมาก็พูดง่ายตายกันหมดมั้งนะคิดว่าไง พี่น้องครับอืมอ่านายกรวยก็ผิดซื้อหวยก็ผิด นะครับถ้ารวยมาจากทำมาหากินไม่ผิดครับซื้อหวยในราคาแปดสิบบาทต่อฉบับไม่ผิดครับแต่ถ้าซื้อเกินผิดครับลองศึกษาข้อกฎหมายดูนะรวยจากทำมาหากินไม่ผิดแต่ถ้ารวยจากโกงชาติบ้านเมืองผิดครับ เราก็มีนายกสองคนที่โดนศาลจำคุกเรื่องทุจริตเนี่ย นะครับตระกูลชินวัตรคือยิ่งลักษณ์กับทักษิณโดนไปสองสองคนอ่ะ อันนั้นผิดครับเพราะศาลตัดสินแล้วว่าผิดเรื่องทุจริตเรื่องอะไรต่าง นะครับเพราะฉะนั้นนายกแพทองธารร่ำรวย ถ้าทำมาหากินสุจริตไม่ผิดครับได้หุ้นจาก จากแม่จากพ่อนะครับ สี่พัน ล้านก็ต้องเสียภาษีตอนนี้เขากำลังตรวจสอบอยู่ ถ้าไม่เสียภาษีก็ผิดถ้าเสียถูกต้องก็ไม่ผิดครับ สลากกินแบ่งเนี่ยลูกน้องทีมงานนะเขาเตือนเป็นนายกไม่รู้ภาษีภาษาเลยอยู่ดีๆก็จะไปซื้อสลากกินแบ่งเขาขายเกินกว่าแปะเกินราคาซื้อไปก็โดนหนึ่งห้าเจ็ด คราวที่แล้วเศรษฐาก็โดนศรีสุวรรณหรือใครไปร้องไปทีแล้ว นะเพราะฉะนั้นจะเป็นนายกเนี่ยต้องภาษีภาษาเลยศึกษาข้อกฎหมายแค่แค่ซื้อหวยยังไม่รู้เลยอ่ะ นะเพราะฉะนั้นก็ เอ่อนายกบอกเอ่อซื้อหวยก็ผิด นะชาวบ้านต่างจังหวัดก็ไม่รู้ว่ามันเป็นอะไรก็ไปหลงเชื่อคิดว่าเอ้ยนายกพูดจริงความจริงไม่ใช่นะครับ การซื้อหวยไม่ผิดครับแต่ที่ผิดคือนายกต้องศึกษาข้อกฎหมาย ชาวบ้านที่เอาสลากกินแบ่งมาขายมันขายเกินแปดสิบบาทเพราะนั้นเกินเกินแปดสิบบาทต่อฉบับมันก็ผิดครับ แล้วก็แล้วก็ไปซื้อหวยแล้วก็ไม่จับกุมก็หนึ่งห้าเจ็ด หนึ่งห้าเจ็ดก็หลุดพ้นจากตำแหน่งครับ ก็นายกเศรษฐาก็โดนร้องถ้าจำไม่ผิดถ้าผมติดตามข่าวลองถามอาจารย์สมชัยนะครับเป็นคนพูดชัดเจนนะเพราะฉะนั้นเวลาให้ความรู้กับชาวบ้านต้องให้ตรงไปตรงมาไม่ใช่ความจริงครึ่งเดียวโอ้ยรวยก็ผิด นะซื้อหวยก็ผิดไม่ใช่ครับรวยถ้ารวยมาไม่ได้โกงชาติบ้านเมืองไม่ผิดครับ เสียภาษีถูกต้องไม่ผิด นะครับแต่ถ้าโกงชาติบ้านเมืองครับจำนำข้าวอะไรเงี้ยเนี่ยอย่างเงี้ยผิดครับ หนีคดีแล้วยังไม่กลับมานะครับชัดเจนนะ นะพอโดนศาลจำคุกก็อ้างว่ารัฐประหารเลยติดคุกไม่ใช่ครับติดคุกเพราะพยานหลักฐานเพราะศาลไม่ใช่ไม่ใช่รัฐประหาร นะครับนะเข้าใจนะอันนี้ก็ให้ความรู้กันนะครับ อ่านะตำรวจยังบอกเลยไม่มีขายหรอกครับแปดสิบบาทเพราะฉะนั้นเสือกโง่เสือกอะไรซื้อเข้าไปก็จบไง นะแล้วยังไม่รู้ภาษีภาษาอีก ยังยังบอกเอออะไรซื้อหวยก็ผิดนะอะไรกฎมันเยอะแยะจัง คือเราเป็นนายกเราไม่ได้เป็นคุณหนู ไม่ใช่เป็นคุณแม่ลูกสองลูกหนึ่ง นะครับนี่ก็คือปัญหาคือว่าทักษิณเนี่ยไปเอาลูกสาวมาเป็นนายกมันเขาไม่พร้อมเขาไม่ถนัดไปดูเรื่องอะไรสงครามส่งด่วนอะไรเอาลูกมาเป็น ซี อี โอ สุดท้ายลูกต้องลาออกหมดเหลือแต่ <coughs> ตำแหน่งอย่างเดียวลูกเจ้าสัวเพราะอะไรบางทีมันไม่มีความรู้ความสามารถ ไม่ได้เติบโตตามขั้นตอนไม่เหมือนกับ เอ่ออะไรอะอะไรแซ่ลี่ จำไม่ได้แล้วสมศักดิ์หรือสมอะไรอะ เออเข้าใจไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างนายกเราเนี่ยก็เป็นคุณหนูมาอยู่ดีๆมาเป็นนายกมันก็ได้ไปเตรียมการไม่มันก็หลายเรื่องไม่ภาษีภาษาแค่แค่เรื่องซื้อหวยยังไม่รู้ว่ามันซื้อไม่ได้ เพราะมันเกินราคา นะไอ้เรื่องแค่นี้ยังไม่มีความรู้แล้วจะมาช่วยเหลือประเทศชาติยังไงล่ะ นะครับ อืมนะครับเนี่ยอ่าสันติอ่าสันตินะอย่างสันติเขายากจนแล้วเขา <coughs> เป็นอะไรเนี่ย เขาเรียกอะไรไออะไรไอคอนหรืออะไรผมจำไม่ได้แล้ว อืม นะเรียกว่าอะไร เออนะครับเออสตาร์ทอัพอืม ยูนิคอร์นหรือไงอ่ะนะ เออนะครับเออยูนิคอร์นนะเป็นยูนิคอร์นคนแรกของประเทศไทยมันต้องคนเก่งผ่านศึกสงครามนะ